สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมได้ยินเสียงนะครับ ยินเสียงสมาชิกใหม่ครับ อันนั้นอีก อันนี้อีกแม่หนึ่งนะครับนะ นี่ผู้หนึ่งนะครับ น้องสาวเจ้ยครับ อันนี้ครับ น้องเจ้ย .com นะครับนะ อันนี้น้องจอร์ด .com นะครับ บ่แม่นน้องจอร์ดสิ น้องเจิด .com นะครับนะ จอร์ดนี่เป็นผู้ชายเนาะ ใส่ลูกใส่ให้ฟัง เบิ่ง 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 ให้พ่อเบิ่งหน่อยเร็ว โอ้ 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 ยินดีต้อนรับสู่สมาชิกใหม่นะลูกนะ โอ้ย ทับลูกแล้วเนี่ย โอ้ย นี่ตายแล้วเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว มันทับกันนะครับ พี่น้องครับ โอ้ย เป่าก้นครับพี่น้อง โอ้ จนแข็งแล้ว บ่ทันนะมั้งนี่ สีเทาซ้ำครับพี่น้องครับ โอ้ยเนาะ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ จนแข็งแล้วพี่น้องเอ้ย เกิดมาตายเลย โอ้ย ตาย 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 ซอยไหนล่ะบัดนี้ พี่น้องเอ้ย อีหล่าเอ้ย คือบ่นั่นนี่ลูก ฮะ คือบ่ตีงแหน่ลูกเอ้ย ทับลูกเจ้าของ บ่มันทับจักโตแล้วนะ โอ้ ตาย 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 บ่สาม บ่สาม ตายหนึ่งแล้ว พี่น้องเอ้ย สมพอมันอยู่ มุดออกดอก ออกมานี่มาลูกมา ออกมาข้างนอกมา เอาออกนำครับ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ ตายแล้ว ผมกากบาทไว้นะครับ เพราะว่าลูกเพิ่นนี่กากบาทไว้นะครับนะ โอ้ ตายซ้ำตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งลูก เบิ่ง เบิ่ง เสียออกก่อน มันเกะกะ มันดีบหนีบ ไข่บักหลายนะครับ ซุมกากบาทนี่แม่นเบิดนะครับ อันนั้นหันสิออกอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ บ่แม่น เบิ่ง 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 ลูก เบิ่ง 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 โอ้ย ฮ้อนๆครับนะนี่นะครับนะมองหน้าอกเพื่อดีครับ ฮ้อนนะครับ มอง ถ้ามันกากบาทเอาออกนะครับ กากบาทนะครับเนาะ กากบาทอยู่ครับ โอ้ย เอามามองนี่ลูก อย่าทับลูกเด้อเด้อหมดเด้อ อีเจิดเอ้ยตาย ตายซ้ำตัวหนึ่งนี่ตายแล้วนี่เห็นว่านี่ โอ้ตาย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  เสียดายนะครับไก่ตีนะครับเก่งๆครับตัวนี้ครับพันธุ์นี้ครับ เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยนะครับนะ ตายซ้ำครับขอดออกมานะครับ มือแรกตายซ้ำลูกผมนะครับโอ้ตาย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  อีหลาเอ้ยเบิ่งนี่ที่ลูกนี่ ลูกตายเลยนี่ซอยบ่ได้เลย พอมาซอยบ่ทันลูกเลย ทับข้อที่นี่ เอาก้นกับบ่คืนครับ โอ้ย บ่คืนแล้วบ่คืนแล้วตายแล้วไปดีเด้อลูกเอ้ย สีเท่าครับมันตัวผู้สมจักนี่ โอ้อย่างงามเลย อีหลาเอ้ยบังหนูเด้อเด้ออย่าไปทับลูกเด้อเด้อโอ้ตายแล้ว ผมลืมนะครับว่ามันมีจักหน่วยครับประมาณ10หน่วยเนี่ยมั้งครับ13 11 14 14หน่วยมันตี14หน่วยนะครับแสดงว่า มันสิมีตัวบอยเนี่ยผมว่านี่พี่น้องโอ้โทษทีลูก เพราะว่ามีผู้มาขายน้ำนะครับ โอ้ เอามึงลูกเด้อเด้ออย่าไปทับลูกเด้อ ให้ลูกขึ้นเด้อ โอ้นะครับนะ นี่ครับยังอ่อนๆอยู่ครับ บนตัวหนึ่งครับ ประมาณนี้บ้างเนี่ย โอ้ยนะครับนะ อย่ามุดเข้าไปเนี่ยออกมาเร็วออกมาเร็ว โอ้ตายเสียจังไหนเนาะ นะครับพี่น้องครับโอ้ยสวยๆนะครับปาก เบิ่งปากมันครับเบิ่งตามันครับ ผมต้องเอานี่มางัดไว้อย่างสีนะครับ โอเคครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับโอ้ตายตาย ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับสมาชิกใหม่ที่จากเราไปนะครับ สวัสดีครับ